สวัสดีครับ ผมจะมาทำการตอนมะนาวนะครับ นี่จะเป็นมะนาว สายพันธุ์พิจิตร1นะครับ นี่ก็ได้ตอนทิ้งไว้แล้วนะครับ ก็ดกอยู่เหมือนกันนะครับ ดก แล้วก็ลูกใหญ่ น้ำเยอะนะฮะ สายพันธุ์นี้นะครับ ลูกใหญ่มาก นี่ครับ ยังไม่โตมากนะครับ นี่นะเขาจะออกเป็นพวงเลยนะครับ ออกเยอะ มีหลายต้นเหมือนกันครับ อยู่นี่ประมาณโตเท่าไข่ไก่นะครับ ลูกโตมากนี่นะครับ มันสุกแล้วผมเด็ดออกมานะฮะ นี่ก็จะเป็น มะนาว พิจิตร1นะครับ ผมเอามาปลูกก็ได้หลายปีแล้วนะครับ จะปลูกขยายไปหลังบ้านนะครับชำใส่ถุงไว้นะครับ นี่ก็จะเป็นกิ่งที่ผมจะใช้ตอนนะครับ จะเป็นกิ่งนี้เลย ไม่แก่เกินไปแล้วก็ไม่อ่อนเกินไปนะครับ เราเลือกกิ่งที่ดูสวยๆหน่อยนะครับ ขุยมะพร้าวนะครับ แล้วก็ผสมดิน เล็กน้อยนะครับ แล้วก็เอาขุยมะพร้าวไปแช่น้ำก่อน ผสมดิน ดินก็ ผมใช้ไม่เยอะครับ ก็ประมาณ 10% น่าจะได้นะครับ ใส่เล็กน้อยนะฮะ แล้วก็มาห่อใส่ถุง มัดปากถุงไว้อย่างนี้นะครับ เลือกกิ่งนะครับ กิ่งที่ไม่อ่อนไม่แก่เกินไปนะครับ เราก็เลือกระหว่างข้อนะครับ ว่าเราจะเอาช่วงระหว่างข้อไหนนะครับ นี่นะ เอาใบออกก่อนนะครับ ถ้ามันมีใบอยู่ เนี่ย เวลาเราตอนจะได้ สะดวกนะครับ ก็ใช้มีด หรือใช้คัตเตอร์ก็ได้ครับ ที่คมๆนะครับ บนรอบกิ่งเลยนะครับ แล้วก็ กรีดรอบเลยนะครับ เพื่อที่จะเอาเยื่อออกนะฮะ พอได้แล้วเราก็แกะออกเลยนะครับ เนี่ย เราแกะเปลือกออกเลย ปอกเปลือกเสร็จนะครับ ก็ทำการขูดเยื่อออกให้หมดนะครับ ขูดออกให้หมดเลยนะครับ เพราะว่าอย่าให้เขามีน้ำเลี้ยงนะฮะ เพราะว่ามะนาวเขาจะมา ดูดซึมที่ ขุยมะพร้าวที่เราจะห่อเนี่ยนะครับ แล้วเวลาเราห่อเสร็จรากก็จะมาออกตรงข้อตรงตาตุ่มตรงนี้นะฮะก็จะแทงรากออกมา ก็จะนำขุยมะพร้าวนะครับ นี่นะ ผสมดินประมาณนิดหน่อยนะครับ ประมาณ 10% น่าจะได้ผ่านะครับ ขุยมะพร้าวเนี่ยครับไปแช่น้ำให้เขามีชื้นนะครับ แล้วก็เอามาผสมดินเล็กน้อยนะครับปาดถุงก่อนแล้วก็คลี่แล้วก็ หุ้มไปเลยนะครับ ยังไงก็ติดครับตอนมะนาวตอนง่ายติดง่ายด้วย แล้วก็ออกรากเร็วประมาณ ไม่ถึงเดือนหรือเต็มที่ก็เดือนหนึ่งนะครับ ออกราก ก็เอาให้เขาชื้นพอประมาณนะครับ อย่าให้แห้งมากแล้วก็อย่าให้ชื้นมากนะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้รากเขาเน่าได้ หรือถ้าแห้งไม่มีน้ำหล่อเลี้ยงไม่ชื้นนะครับเขาก็จะเป็นขุยแห้งมดอาจจะมาเจาะขุยมะพร้าวเราได้นะครับ มันจะทำให้รากเสียหายนะครับ หรืออาจจะไม่มีน้ำหล่อเลี้ยงเขาอาจจะไม่ออกรากนะครับ ออกรากเราก็เอาไป ลงถุงดำนะครับ ให้รากเขาเดิน นะครับแล้วเราค่อยเอาไปลงปลูกอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นการตอนเรียบร้อยนะครับ เนี่ย